สวัสดีครับ ต่อกันเลยนะครับ ครั้งที่แล้วเราแนะนำคำศัพท์ในบทที่ห้า แล้วก็เพิ่มเรื่องอื่นๆไปให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ วันนี้เรามาแต่งประโยคกัน ถ้าประโยคตามหนังสือเลยเนี่ย นะฮะ ประโยคแรกก็คือเขาให้แต่งว่าฉัน จะไป โตเกียว นะฮะ ฉันจะไปโตเกียวง่ายมาก มีแค่ประธาน นะ มี verb แล้วก็มีสถานที่ถูกไหมฮะ แน่นอนประธานมาก่อนเลย วาตาชิเป็นประธานหลักใส่วะ คำช่วยวะ จะไปโตเกียวจะไปต้องอยู่หลังสุดนะฮะ โตเกียว โตเกียวเป็นสถานที่เนาะ สถานที่ของไปมากลับก็ เอะ ชี้ด้วยคำช่วยเอะ เอาตัวเฮมาแต่อ่านว่าเอะนะครับ เอะ จะไปก็เป็นอนาคตอิคิมัสนะฮะ โอเค จากประโยคนี้คุณก็ คุณเป็นเยอะกว่าหนังสือแล้วนะฮะ คุณก็เพิ่มไป นะ จะไปเมื่อไหร่ดีล่ะ ปีหน้า ใส่เข้าไปข้างหน้า ไลเนน วาตาชิวะ โตเกียวเอะ อิคิมัส อ่า เห็นไหม นะฮะ อ่ะ เพิ่มเข้าไปอีก ปีหน้าฉันจะไปโตเกียวกับเพื่อน ไลเนน ปีหน้าอยู่ข้างหน้า หรือคุณจะอยู่ตรง หลังวัตชิวะก็ได้เนาะ อ่า วัตชิวะ ไปโตเกียวกับเพื่อนไล่หลังมาหน้าก็ต้องเพื่อนอยู่ตรงนี้ถูกไหมฮะ โทโม ดาชิ ด้วยกันกับก็คือคำช่วยโตอิโชนิ ซึ่งถ้ามีคำว่าเพื่อนและอิโชนิไม่ต้องใส่ก็ได้นะฮะ โทโมดาชิโต โตเกียวเอะ อิคิมัส นะฮะ โตเกียวเอะอิคิมัส เพิ่มอีก เพิ่มอีกนะฮะ ปีหน้าฉันจะไปโตเกียวกับเพื่อน ตั้งแต่มกราถึงกุมภาเออใส่ตั้งแต่กุมภาแล้วตั้งแต่มกราถึงกุมภาไปด้วย ลายเน้นอยู่ตรงนี้ วัตชิวะนะฮะ แน่นอนไปโตเกียวกับเพื่อนตั้งแต่ถึงอยู่ตรงนี้ถูกไหมฮะ อิจิ กัตสึอันนี้ เขียนฮิรางานะดีกว่าเนาะ เพราะผม เพื่อนๆก็อาจจะเป็นคันจิกันบ้างแล้วนะฮะ แต่ว่าผมไม่ได้แนะนำเป็นการ ส่วนตัวผมใช้ฮิรางานะแล้วกัน อิจิกัตสึคะละตั้งแต่นะฮะ นิกัตสึมาเดะถึงนะฮะ ถึงเดือนสอง เป็นหนึ่งตำแหน่งนะฮะ โทโม ดาชิโตะ โต เกียวเอะ อิคิมัส โอเคไหม นะฮะ อือหือ อ่ะทีนี้มีอะไรอีกอะ ด้วยเครื่องบินอ่าเอาให้ครบนะฮะ ปีหน้าฉันจะไปโตเกียว กับเพื่อนตั้งแต่เดือนสองถึงเดือนสี่โดยเครื่องบิน ผมพูดโดยเครื่องบินทีหลังก็จริงแต่ว่าบริเวณตรงนี้มันน่าจะอยู่ แปลเป็นตัวสุดท้ายมันโดยเครื่องบินเราจะแทรกตรงนี้นะครับ ไลเน่ง วัตชิวะ นะฮะ อิจิ กัตสึ คาระ นิกัตสึ มาเดะ เครื่องบินเนาะ ฮิโคคิเดะโดยคำช่วยเดะนะฮะโดยเครื่องไม้เครื่องมือพาหนะภาษา นะฮะ ฮิโคคิเดะ โทโมดาจิโต โตเกียวเอะ อิคิมัส โอเคไหมอืม ตึ๊ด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 โอเค ประมาณนี้ เห็นไหมฮะคุณก็เวลาคุณเจอ ประโยคในหนังสือหนึ่งประโยคคุณก็ใส่อื่นๆเข้าไปเองฝึกไปเลยนะฮะไม่ต้องไปรอตามหนังสือนะฮะ สิ่งที่เรารู้แล้วเราฝึกใส่ใส่เข้าไปก็จะพูดได้เร็วนะฮะ ทีนี้ถ้าไลเนงคุณเปลี่ยนเป็นคิโยเนงสมมตินะฮะปีหน้าคุณก็เปลี่ยน verb เป็น อิคิมาชิตะแค่นั้นเอง ถูกไหมฮะ นะฮะผมเปลี่ยนสีดีกว่า คิโยเนงเนี่ยมันปีที่แล้วคุณก็ต้องทำ tense ตามนะฮะ คิมาชิตะ นะฮะ ง่ายๆอ่ะทีนี้ ด้านซ้ายนี่ เป็นไวยากรณ์ที่ ไวยากรณ์หลังประโยคที่ผมแนะนำล่วงหน้าไป ประมาณนี้ตกหล่นบ้างก็ ไม่เป็นไรนะฮะ อ่ะประมาณนี้ คุณก็ฝึกแต่งเข้าไปนะ นะครับ เอาวัตชิวะโตเกียวเออิคิมัสนี่แหละนะครับมา ประโยคหลักของเรานะฮะ ผมเอาแค่ สั้นๆมานะไอ้ที่เมื่อกี้เราประกอบร่างกันยาวๆเราไม่ต้องเอามาถ้าคุณก็แค่เปลี่ยนข้างหลังและข้างหน้าข้างในคุณไส้ในคุณก็ใส่เหมือนเดิมเมื่อกี้หมดถ้าคุณอยากจะเพิ่มตำแหน่งไหนนะฮะ วัตชิวะ โตเกียวเออิคิมัสอันนี้คือประโยคที่เมื่อกี้เราแต่งประโยคแรก คุณก็ใส่ไปสิฮะ คารามาเดะเรียบร้อยแล้วเนาะคารามาเดะ คารามาเดะ คารามาเดะจากไหนถึงไหนเมื่อกี้นะฮะ จะเป็นจากเวลาไหนถึงเวลาไหนก็ได้หรือจะจากจากสถานที่ไหนถึงสถานที่ไหนก็ได้นะฮะ มาเซนกะ มาเซนกะเป็นการชวนแบบ สุภาพนะฮะสุภาพสุด สุภาพสุด สุภาพสุดคุณก็ใส่ไป วัตชิวะ โตเกียวเอ๊ะอ่ะทีนี้ชวนชวนตัวเองก็คงไม่ได้ก็เปลี่ยนตรงนี้ซะหน่อยเป็น เอซังวะสมมติเราคุยกับเอซังไง เอซังวะ ซึ่งเวลาเราคุยจริงๆเราจะไม่ต้องเอซังวะเพราะเราเรียกเขาเลยไม่ได้เป็นประโยคก็เอซังคุณเอครับนะฮะ โตเกียว เอะ อิคิมา เซนกะ นะ อันนี้จะแปลว่าพอคุณเป็นรูปมาเซนกะเมื่อไหร่คือเป็นการชวนแบบ สุภาพนะฮะชวนแบบสุภาพ ก็ถ้าแปลตแปลตามที่เห็นมันจะแปลว่า คุณเอจะไม่ไปโตเกียวใช่ไหม จะไม่ไปโตเกียวใช่ไหม นะครับ มันเหมือนกับเวลาเราอยากชวนเพื่อนไปดูหนังแล้วเราเกรงใจเขากลัวเขาไม่ไปกับเราอ่ะเราก็จะอ้อมค้อมใช่ไหมฮะ เออเธอไปดูหนังเธอคงจะไม่ไปดูหนังกับฉันใช่ไหม จริงๆแล้วคืออยากจะบอกให้เขาไปด้วยถูกไหมฮะการอ้อมค้อมก็เป็นการในญี่ปุ่นถือเป็น บางเรื่องนะไม่ใช่ตลอดเวลานะฮะ บางสำนวนเนี่ย การปฏิเสธ ปฏิเสธเลยว่าเขาไม่อยากทำอะไรให้เราทำกับเราเนี่ย เขาถือเป็นความเป็นคำสุภาพนะแต่ไม่ใช่ทุกเรื่องนะฮะอ่านี้ ทีนี้เวลาแปลเนี่ย เมื่อกี้ที่ผมแปลให้ฟังคุณเอ ไป โตเกียวใหม่ครับนะฮะ สังข้อสังเกตนะครับถ้า เอซัง โตเกียวเอ อิคิมาสกะ มัสนะฮะมัส มัสตัวเดียวเนี่ย มันเป็นปัจจุบัน simple หรือว่าเป็น อนาคตว่าจะถูกไหมฮะ ถ้าเราแปลแบบปกติ นะฮะเพนๆก่อนมันก็จะแปลคล้ายๆกันคุณเอ จะไป โตเกียว ไหม ครับเหมือนกันเลยเห็นไหมฮะ ภาษาไทย พูดออกมา เหมือนกันก็จริงแต่ความหมายไม่เหมือนกันนะฮะ ตัวนี้ ถามเขาว่าเขาจะไปไหมหรือจะไปหรอ นะเพราะนั่นจริงๆตรงนี้มันจะเป็นจะไปเหรอครับมากกว่า แต่ผมแต่ผมเราก็ต้องยอมรับว่าเราพูดจะไปไหมครับถูกไหมฮะจะไปไหมครับ เพราะฉะนั้น สระไอถูกป่ะไม่รู้นะฮะ ไหมครับหรือ หรือไม่ครับของเราเนี่ยนะฮะ มันต้องดูที่บริบทนะตอนนั้นว่า เป็นการชวนเขาไปกับเราหรือว่าถามว่าเขาว่าจะไปหรือเปล่านะฮะ ถ้าความหมายมันเป็นการชวนเขาไป คุณก็ต้องเป็นเซนคะ แต่ถ้าเป็นกรณีถามตัวเขาอย่างเดียวเขาจะไปหรือเปล่า ก็มัสกะต่างกันนะฮะ ไม่ใช่คุณไปเอาตามคาราโอเกะมันแปลอย่างงี้ฉันจะพูดอย่างนี้นี่ ไม่ได้ คุณต้องดูความหมายจริงๆนะฮะ โอเคไหมอ่าอันนี้เป็นปัญหาของภาษาไทยเราอีกที่ผมพูดอยู่บ่อยๆนะฮะ คุณต้องตีความภาษาไทยก่อนอืมนี่คือมาเซนกะอ่ะต่อไปอะไรอ่ะ มาโชว์ มาโชว์กันเถอะใช่ไหมฮะ อ่ะก็ต้องเป็นพูดกับคนอื่นอยู่ดีก็เอซัง เอซังโตเกียวเออิคิมาโชก็แปลว่าคุณเอ ไปโตเกียวกันเถอะ ไปโตเกียวกันเถอะ มันจะต่างกับมาเซนกะตรงที่ว่ามาโชมันเหมือนสนิทกันน่ะ ก็คือไม่ต้องรอให้เขารับคำอะไรหรือว่าไม่ต้องรอให้เขาแบบมามาโอเคกับคุณใช่ไหมฮะ คุณก็พูดเลยว่า ไปไปโตเกียวกัน อย่างเงี้ยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ต่างกันนิดนึงนะฮะ ตัวต่อไปนะฮะ ตัวนี้ ตัวนี้นะฮะ วะ แล้วก็โกะ เดะ นันเดสกะ นะฮะ ถ้าคุณตัดตรงโกะกับเดะออกก่อนมันจะเหลือ วะ ผมหมายถึงบรรทัดนี้นะฮะ บรรทัดนี้นะฮะ มันจะเหลือวะ แล้วก็ นันเดสกะ ถูกไหมฮะ ตัวนี้ก็คือนามหนึ่งเกิดอะไรขึ้น อ๋อ มัน มันหน้านะฮะ เอาใหม่นะฮะ เอาใหม่ ตรงนี้นะฮะ ถ้าคุณเหลือแค่วะ แล้วก็นันเดสกะก่อนเนี่ย มันก็คือนามหนึ่งวะ นามสองเดสกะ ถูกไหมฮะ ก็คือเจ้าตัวนี้วะเนี่ย คืออะไรใช่ไหมฮะ สมมติคุณบอกว่า นิฮงวะ นันเดสกะ แปลว่าอะไรฮะ ประเทศญี่ปุ่น คืออะไรนะ ถ้าแค่นี้นะ ประเทศญี่ปุ่นคืออะไร คุณก็ตอบไปสิ ประเทศญี่ปุ่นคือผืนแผ่นดินมณฑวีปเอเชีย เป็นประเทศหนึ่ง ชื่อว่าประเทศญี่ปุ่นอะไร คุณก็ว่าไปนะฮะ แต่ถ้าคุณ แต่ถ้าคุณเพิ่มตำแหน่งกับตรงกลางนี้เข้ามานะฮะว่า นิฮงวะ ไทโกะไทโกะแปลว่าภาษาไทยคำช่วยเดะที่ชี้ เครื่องไม้เครื่องมือภาษาพาหนะถูกไหมฮะ ไทโกเดะ นั่น เดสกะ ญี่ปุ่นเราจะไม่แปลทันที เพราะดันไทโกเดะแปลว่าด้วยหรือโดยภาษาไทยถูกไหมฮะ คืออะไรด้วยภาษาไทย มันก็คือ คุณเอานิฮงเนี่ย มาถามฮะ นิฮงวะ ไทโกเดะ นันเดสกะผมเขียนบรรทัดหนึ่งใส่เครื่องหมายตรงนี้ให้เพราะจะได้รู้คนพวกเรารู้อยู่แล้วถ้าใส่แบบนี้ปั๊บหมายถึงเรายกคำนี้มาโดยไม่ทำอะไรกับมันนะฮะ ก็คือ นิฮงเนี่ย มันคืออะไรในภาษาไทยคืออะไรนั่นเองครับ นิฮงภาษาไทย คือคำว่าอะไรนั่นเอง โอเคไหมฮะ โอเคสินะต่อไป ไปแล้ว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  ต่อไปคะละที่แปลว่าเพราะว่า นะฮะ เพราะว่า ก็ประโยคเมื่อกี้เนาะ วาตาชิวะ โตเกียวเอะ อิกิมัส นะฮะ คุณแค่ เอาเครื่องหมายจบประโยคออกก่อนแล้วใส่คะละตอนจบประโยคมันก็จะกลายเป็นเพราะว่าแล้วใช่ไหมฮะตอนนี้เราเรียนไปแล้ว วาตาชิวะ โตเกียวเอะ อิคิมัสคะละแล้วก็ปิดประโยคไปเลยเพราะว่า อ่าเอาใหม่ เพราะว่า ฉัน จะไป โตเกียว นะฮะอันนี้ไปแล้ว ต่อไปฮะมีหรืออยู่ก็ไปแล้วเนาะไปหรืออยู่ มีหรืออยู่นะฮะ ที่ผมบอกว่า อิรุกับอารุมันแปลว่ามีหรืออยู่อารุใช้กับ ไม่มีชีวิตอิรุใช้กับมีชีวิตนะฮะ นะครับ แล้วถ้ามันคู่กับคำช่วย งะจะแปลว่ามีคู่กับคำช่วยนี้จะแปลว่าอยู่ ถูกไหมฮะ นะครับ ซึ่งมันก็มาจาก บางทีมันก็เป็นประโยคเดียวกันได้เช่นนามตัวนี้งะนะฮะอยู่ที่สถานที่นี้ถ้ามีชีวิตก็อีลุไม่มีก็อาลุมีชีวิตไม่มีชีวิตเราดูที่คำนามที่เราพูดถึง นะครับ อือฮึ ต่อไป อยากนี่ก็ง่าย วาตาชิวะ โตเกียวเอะอิกิมัส อิกิมัสนะฮะ Dictionary form คืออิคุนะฮะไตฟอร์มทำเหมือนมัสก็อิคิ ไตจบด้วย เดสนะฮะ อ่าฮะ ต่อไป กรุณาทำก็ก็ง่ายกรุณาไปโตเกียว ก็ วาตาชิก็ต้องเปลี่ยนเนาะเป็นเอซังคุณเอ โตเกียวเอะ อิคุเป็นกลุ่มหนึ่งเวลาทำเป็นเต้ฟอร์มคุต้องเปลี่ยนเป็นอิใช่ไหมฮะ แต่ยกเว้นคำนี้อิคุคุต้องเปลี่ยนเป็นจืเล็กนะครับก็เป็นอิเตะคุดา ใส่ คุณเอกรุณาไปที่ไปโตเกียวหน่อยหรือคุณเอช่วยไปโตเกียวหน่อยสิแปลเป็นซับไทยนะฮะ นะฮะ ช่วยไปโตเกียว หน่อยสินะฮะ นะฮะ ไอ้หน่อยสิเดี๋ยวอีกหน่อยเราจะเจออีกตัวที่แปลว่าหน่อยสินะฮะเอาไว้ใส่จิตตาตอนนี้มันก็รวมได้รวมแปลได้นะฮะ กำลังทำฉันกำฉันกำลังไปโตเกียว นะ วาตาจิวะ โตเกียวเอะ ได้ฟอร์มเหมือนกันถูกไหมฮะเตอิรุนะฮะตัวเดียวกันอิเตอิมาฉันกำลังไปโตเกียวอาจจะอยู่บน รถไฟอยู่บนเครื่องบินใช่ไหมฮะแล้วคุยโทรศัพท์หรืออะไรอีเมลอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ต่อไปประธานรอง ประธานรองก็ แนะนำไปบ้างแล้วถูกไหมฮะประธานรองในสองกรณีกรณีที่คุณพูดถึงสิ่งของคนสิ่งของคนสัตว์ที่ไม่ได้ระบุเจาะจงเรื่องราวอะไรมากมายเป็นการบอกกล่าวบอกลักษณะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เช่น แมว แมวแมวดีไหมอะ เอาอะไรที่มัน เจาะจงหน่อย อ่า โอเค เอาแมว มีแมว อยู่ในห้อง นะฮะห้องคือเฮยะนะฮะ มีแมวอยู่ในห้องคุณพูดถึงแมวใช่ไหมฮะ ไม่ได้ระบุเจาะจง ว่ามีกี่ตัวตัวไหนหรืออะไรก็ เนโค กะทำเป็นรองไว้ก่อนยังไม่เป็นวะถูกไหมฮะเนโคกะเฮยะ นี่แมวมีชีวิตเนาะอี มัสเห็นไหมฮะ งะนิอิมัสเข้าเรื่องเมื่อสักครู่นี้ นะครับ ที่แปลว่ามีหรืออยู่ด้วยนะฮะแล้วก็ตรงนี้แสดงความเป็นประธานรองด้วยก็สังเกตนะครับ ถ้าคุณระบุแมว นะฮะเช่น แมว แมวของฉันแล้วกัน แล้วก็ กรณีของฉันมีตัวเดียวด้วยนะครับ นะฮะ ถ้าหลายตัวก็ก็จะกลับมาเป็นรองอีกนะฮะ แมวของฉันก็วาตาชิโนะ เนโคตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็นวะทันทีนะครับ เพราะเราระบุแล้วว่าแมวตัวไหน นะครับ แค่นั้นเอง นะ อีกกรณีหนึ่งในกรณีที่เป็นประธานหลักประธานรองอยู่ในประโยคเดียวกัน ที่ผมเคยบอกว่า นะฮะ เอ่อ เพื่อนฉัน คุณเอ หล่อสุด นะฮะ เวลาเราถามว่าประธานหลักคือใคร คนส่วนใหญ่จะตอบคุณ A เพราะว่าเนื่องจากว่าเอาคุณ A เป็นคนอ่ะชื่อ A อ่ะ มันดูเหมือนคนต้องเป็นสิ่งที่ใหญ่สุดถูกไหมฮะ นะครับ ที่ระบุด้วยว่าชื่ออะไรแต่ กรณีนี้คุณต้องดูความหมายมันนะฮะ เพื่อนฉัน นะฮะ เพื่อนฉัน คุณ A เนี่ยหล่อสุด ตัวที่เป็นหลักเนี่ยคือเพื่อนฉันนะฮะ เพราะประธานรองเนี่ยคือ สับเซตข้างในฮะ เพื่อนฉันมีคุณ A คุณ B คุณ C คุณ D คุณ E ใช่ไหมฮะ เราดึงคุณ A มาพูด เพราะฉะนั้น A ต้องเป็นรองนะฮะ เพื่อนฉันเป็นหลัก นี่คือความเข้าใจของประธานหลักประธานรอง นะครับ คุณก็ใส่สิ รูปแบบมันคือประธานหลัก อะไรที่สุดก็คือเดสในกรณีมันต้องเป็นเดสอยู่แล้ว หล่อสุดก็คือคือหล่อใช่ไหมฮะ คือหล่อ เราดึงประธานรองมาพูด คุณก็มาตั้งเรียงมาแค่นั้นเองครับ หลัก รองนะฮะ ก็คืออะไรฮะ วาตาชิโนะ โทโมดาจิ วะ เอซัง กะ ฮันซามุ เดส นะฮะ หลักเพื่อนของฉัน รองคุณ A เนี่ย คือ verb รอ นะฮะ เอาหล่อมันเป็น adjective แต่ว่ามองเป็นคำนามไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวถึง adjective แล้วเราขยายความกัน ที่สุดคุณก็ใส่เข้ามา เคยแนะนำไปแล้วที่สุดก็คือที่หนึ่ง อิชิบัง ไม่ต้องใส่คำช่วยใดๆ ได้แหละ นะฮะ นะฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวเราจะเอา วาตาชิวะโตเกียวเอะอิกิมัสเนี่ยมาใส่ไวยากรณ์อื่นเข้าไปต่อ แต่วันนี้ เดี๋ยวเราจบที่แค่นี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาต่อให้ นะ จบถึงไหน จบถึงตรง ประธานหลักประธาน รองนะฮะ อยู่ตรงไหนล่ะ อยู่ตรงนี้นะฮะ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นะฮะ อยู่ตรงนี้ นะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาต่อกัน สวัสดีครับ